สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาฝากนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ แอดมินมีโปรโมชั่นดีๆของเพจและของช่อง YouTube เรามาฝากนะคะ ท่านใดที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ ทุกรายการที่เรามีในเพจนะคะ ทุกรายการที่เรามีนะคะ ที่เพจเรามีนะคะ ที่เพจที่แอดมินนะมีนะคะ รวมได้ทุกรายการเลยนะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์พานบุญ หรือไอ้ไข่วัดพระโคนะคะ ที่มีนะคะ ที่มี เนี่ยนะคะ พานบุญหน้ากากว่านแดงพิมพ์ใหญ่นะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะอะคริลิกนะคะ ไอ้ไข่หลายๆแบบวัดเจดีย์รุ่นหกสอง หกสาม นะคะ ทุกรายการที่เรามีนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งผ้ายันทั้งทุกๆอย่างที่เรามีนะคะ ทุกๆอย่างที่มีนะคะ ที่แอดมินมีนะคะ หรือจะเป็นหัวนโมนะคะ หัวนโมวัดพระมหาธาตุก็ได้นะคะ เอ่อ น้ำเต้าวัดศรีมาประสิทธิ์นะคะ วัดศรีมาประสิทธิ์นะคะ แบบลุ้นนะคะ รอยองค์ สามจุดห้า เซน วัดศรีมาประสิทธิ์แบบลุ้นนะคะ ท่านรวมทุกรายการได้เลย รวมไปจนถึง องค์เนื้อเงินต่างๆของวัดเจดีย์รุ่นทรัพย์เหลือล้น หกสอง นะคะ รวมยอดมาได้เลยนะคะ รวมยอดมาได้เลยนะคะ ชุดออมสินนะคะ ชุดผ้ายันนะคะ แอดมินโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า ถึง กันยาถึงวันที่หนึ่งตุลานะคะ ท่านใดที่ เช่าวัตถุมงคลในเพจเรานะคะ ครบ สามพัน บาทนะคะ แอดมินมีของสมนาคุณนะคะ ให้ฟรีนะคะ ของสมนาคุณนะ แอดมินมีจำนวนจำกัดนะคะจะเป็นแถมสมเด็จหรือจะเป็นแถมผ้ายันหรือจะเป็นแถมไอ้ไข่นะคะ แต่ละท่านก็ไปลุ้นต่อเองนะคะ แต่แอดมินบอกได้คำเดียวว่าเราคืนกำไรสูงสุดให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ inbox หรือรวบรวมรายการไอ้ไข่กันมาได้นะคะ แอดมินมีแบ่งปัน ด้วยใจจริงๆ หรือจะโทรมาสอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า แปด แปด สอง เก้า สี่ แอดไลน์ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ